มื้อนี้ Yaisom ก็พามาเลาะสวนอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งต้นมักซิดาฝรั่งไร้เมล็ด ที่ปลูกรุ่นเมื่อกี้เนาะ เอารถไถน้อยไถพรวนแล้วก็ยกร่อง ก็แบนแต่แต่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ารถน้อยเนาะ ตามแฮงเฮา ก็บวมน้ำแน่ ก็มีต้นที่บ่รอดนำ เพราะว่ายกคูบ่สูงค่ะ ต้นใดบ่รอดก็หาต้นอื่นมาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกในหน้าฝนนี่สิบ่ดีเฮาต้นฝนค่ะ ช่วงปลูกหน้าฝนก็ฝนมาบ่อย มาแทบทุกมื้อเนาะ ก็เฮ็ดให้ต้นสิบ่ค่อยเจริญ สิบ่ค่อยใหญ่หั้นนะพี่น้อง สิชะงักไปเล็กน้อย บ่คือต้นฝนปลูกดีที่สุดค่ะ ต้นฝน ปลายฝน แต่จักเฮ็ดแนวใดช่วงเนาะ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่จังหวะค่ะ อันนี้หนอนด้วงเจาะ ก็หักออกไว้ มีบวบเกิดเอง เก็บไว้ก่อนค่ะ จักสิเป็นบวบหยัง เพราะว่าเกิดเอง เม็ดหล่น เพื่อเป็นบวบหอมก็เก็บไว้เนาะ ถ้าเป็นบวบโบราณ บวบอื่นก็สิบ่เอาไว้ เพราะว่ามีรสขมค่ะ อันนี้เอามาปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง กิ่งตอนเหลือแต่แขนง มาปลูกไว้แซมต้นที่บ่รอดเนาะ บวมน้ำค่ะ บ่เป็นหยัง เฮามีกิ่งตอนไว้ สำรองเรื่อยๆ ก็มีต้นงามต้นบ่งาม ปลูกไปนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม้ผล อันใดบ่คัก อันใดบ่งาม เฮาก็เอาออกเนาะ เอาออกแล้วก็หาอย่างอื่นมาปลูกใหม่ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ บ่เป็นหยัง เฮาปลูกเอง ฝรั่งกะ ยอดก็บ่งามปานใด หักออกเลย บ่ได้ถือกรรไกรมานำค่ะ อันนี้หมาคาบมาหลายโต กะฝั่งนี้กะพี่น้อง ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหวานพันธุ์ทับทิมสยาม ต้นหักนะคือยอกกันค่ะพี่น้อง หมายอกกันกะหักไป นี่ตามหลังมาแบบนี้แหละค่ะ ไปไหนไปด้วย บ่ได้เคยอยู่ อันนี้จอมยุ่งกว่าเพื่อนในสวน เพิ่นกำลังใหญ่น้องล่าสุดเนาะ หงเป่าซือค่ะ กำลังฟื้นตัว เดี๋ยวสิตัดกิ่งตัดแขนงออกทางด้านใต้สุดค่ะ เพิ่นแทงขึ้นใหม่เนาะ เดี๋ยวสิหกเกินไป ตัดออก ต้นไม้อย่างเพิ่นโอ้ยยอกกันหะห้ามไปค่ะ ตัดยังไม่หมดยากอะทยอยตัดไปเรื่อยๆ ต้นที่เพาะเม็ดก็เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้อง ก็มีแมงกินใบแน่ยอดเขาก็สิเป็นยอดสีแดงๆเนาะ ถ้าต้นใหญ่มากอะบ่รู้ว่าจะเป็นยอดขาวหรือเปล่า เพราะว่าเพาะเม็ดก็มีโอกาสกลายพันธุ์ได้หลายค่ะ อันนี้ต้นข้าวโพดเก็บหนอนออกค่ะ หนอนกินยอด เพราะว่าปลูกหลายค่ะพี่น้อง ปลูกไม่เยอะ ปลูกไว้กินเอง ก็เลาะเก็บหนอนออกไปค่ะ หนอนผีเสื้อกลางคืน หนอนผีเสื้อกลางคืน ก็เลาะเก็บออกไปค่ะ บ่มีปัญหาหยังบัดแล้วค่ะ เบิดไปค่ะ หาเก็บเอา มื้อนี้ก็เก็บไปสองต้นค่ะ มีแค่สองต้น เพราะว่าเลาะเบิ่งเรื่อยๆอยู่ ตั้งแต่ต้นน้อยๆค่ะ ก็เริ่มสิใหญ่แล้วแหละ บ่งามปานใดหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกบ่อย เลาะเบิ่งก็ลกหญ้าไปนำ พรวนดิน พรวนดินรอบต้นแบบนี้แหละค่ะ หญ้ารอบๆก็เบาบางไปเนาะ เฮาก็เบิ่งง่ายอยู่ ส่วนด้านรอบๆก็ตัดหญ้าให้งัว อันใดวัวไม่กินก็ตัดทิ้ง คุมหญ้าคุมเป็นปุ๋ยไป อันนี้ข้าวโพดเกิดเองค่ะพี่น้อง มีสามต้น ลำต้นจะสีม่วง เป็นข้าวเหนียวอันนี้ก็ได้ ลำไยกำลังแตกใบ ส่วนหน้าส่วนหลัง มา ไปไหนไปด้วย มักหยังก็หามาปลูกค่ะพี่น้อง Yaisom ก็ชอบกินลำไยคือกัน อันนี้ต้นมะเขียบหนัง เอามาปลูกแทนลำไยค่ะพี่น้อง ที่หมาเพิ่นถอนรากถอนโคน ปลูกยังบ่โดน กว่าสิรู้ก็โอ้ยจนแห้งค่ะ แห้งแดด บังเอิญแดดมื้อนั้นนะ เบิดมื้อ กว่าจะเห็นก็แห้งเหี่ยวไปแล้ว คนละดื้อหมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยว Yaisom ว่าสิเลาะตัดใบมะแขว้งนำค่ะ ตัดใบ ตัดแต่งใบมะเขือพวง ส่วนมะแขว้งเก่าก็เหลือง เพราะว่าหยัง บวมน้ำค่ะพี่น้อง ฝนตกบ่อย บวมน้ำ บ่ได้เฮ็ดทางระบายน้ำคักปานใดค่ะ ประมาณนั้น ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร ธรรมชาติ อันนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งยามเช้าค่ะ มืดฟ้ามัวฝนคือเก่า บ่ตกเช้าก็ตกแลง บ่ตกแลงก็ตกกลางเว็น ไม่กลางวันก็กลางคืน ไม่เช้าก็เย็น ฝนบ้าน Yaisom นาไผลุ่มแน่ก็ท่วมค่ะพี่น้อง ท่วมนาข้าวค่ะ น่าเห็นใจ ภัยธรรมชาติก็บ่เป็นหยังเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา คือสิบ่มีไผเอิ้นหาฝนดอกบ้าน Yaisom ต้นหมากหุ่งนี่คือปล่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่นบวมน้ำเนาะ ฝนมาน้ำเยอะ คืออย่างว่าแหละ คือ Yaisom ว่าเนาะ ต้นเขาสิบ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยเจริญเติบโต ชะงักไป ต้นหมากหุ่งนี่ก็ระวังขนาดค่ะ ระวังหยัง ระวังน้ำก็เปื่อยไปหลายต้น <laughs> เพราะว่าบวมน้ำค่ะพี่น้อง ต่ำเนาะ รถไถน้อยยก คูน้อยๆ พอฝนตกใส่ก็ยุบแบนแต๊ๆ คือเก่าค่ะ ต่ำบ่ได้ยกพี่น้องเอ้ย อันนี้ลำไยคริสตัลกำลังเด้อค่ะ กำลังงาม บ่แม่นกำลังหยัง กำลังเริ่มงามแล้วค่ะ เพราะว่าปลูกหน้าฝนนี่เพื่อสิฟื้นตัว เพื่อสิงามนี่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆ คือกันเด้อค่ะ บ่คือปลูกต้นฝนเนาะ งามไว ต้นฝนปลายฝนงามไว อันนี้ยอมรับเลย ต้องขุดดินพรวนหญ้าถมขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ถมให้บริเวณกว้างขึ้น เอบิว Yaisom กำลังถอดยอดเด้อค่ะ ยอดสดชื่นขึ้นแล้ว กำลังงาม อันนี้ก็หนอนผีเสื้อกลางคืนค่ะ Yaisom เอาออก มุ่นเบิดยอด ต้องเลาะเบิ่งทุกวัน บางต้นก็มีสองตัว สามตัว บางต้นก็มีแค่ตัวเดียวค่ะ